โอ้โห โอ้ดีใจมาก ไหนหันหน้ามาหน่อยสิคะ อย่ายืนยิ้มกับพี่เขาหน่อย เอ๊ะอุ้ยดิส มีใครมาอีก สวัสดีค่ะ ABCD Family ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาอยู่กันที่อามารีพัทยานะคะ นี่โอ้โหได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆเลย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่คือน้องโรสนะคะ อันนี้ก็คือพี่สกายดิสนีย์คือเฝ้ารอมาก เพราะว่าก่อนมาเปิดรูปให้ดู เปิด IG ให้ดูว่าที่โรงแรมมีกิจกรรมอะไรบ้าง มีสระว่ายน้ำเยอะมาก แล้วมีสไลเดอร์แสนสนุก แล้วก็จะได้เจอกับน้องลิงทั้งสองคนได้มาเจอแล้ว happy ไหมคะ อากอดหน่อยกอดหน่อย โอ้โห เด็กฟินและป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องนอนกันนะคะ ว่าห้องของเราเป็นยังไงบ้างโอเคค่ะ นี่ก็คือห้องของเรา ไหนเข้าไปดูซิเราต้องมาดูก่อนโอ้ยดีมากเลยว่าคือมีโต๊ะกินข้าว โอ้ย เขาทำไว้ให้น่ารักมาก Welcome to อมรีพัทยา Happy Birthday น้องการ์ตูนด้วย โอ้ยเดี๋ยวเก็บไว้ให้พี่การ์ตูนพรุ่งนี้นะพี่การ์ตูนยังไม่มา
มาจ๋า มาจ๋า
อันนี้เป็นลิงสองตัวเขาให้เราแต่งหน้าได้ใช่ไหมคะ
มาจ๋าเก่งนะ
ว้าว Welcome Disney เอาไปเดินดูห้องก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ไป อุ้ย อะไรอ่ะว้าว โอ้โห กงดูซีดิสนีย์เซอร์ไพรส์ด้วยสำหรับน้องดิสนีย์นะคะ ลุงบอล ลุงบอลนี่ไม่ใช่พ่อเรานะ คุณลุงชื่อบอลเขาให้ Care Bear น้องด้วย เฮ้ยฟินไหม
อยากขึ้นอ่ะ
เอาขึ้นมาสิ โอ้นี่มี Care Bear ด้วย มีชุดนอนเด็กด้วยวะสิ อันนี้ให้กลับบ้านไปเลยเหรอเนี่ย ไปดูซิอันนู้นนู้นห้องน้ำ ห้องน้ำเขาสวยไหมโอ้โห นี่คือห้องนอนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเล็กๆโอ้กระจกสวย กระจกเหมาะกับการถ่ายรูปมากเลย อันนี้ก็คือห้องนอนอีกหนึ่งห้องนี่ก็ให้ ป๊าป๊ากับเจเจนอนนี้ได้สบาย เราก็มาอยู่ที่นี่กันนะคะ ทั้งหมด 3 วัน 2 คืนนะคะขอบคุณอมรีพัทยามากนะคะ
เข้าใจไหมมา
นี่ก็คืออยากมามากเพราะว่าอยากพาลูกมาเล่น
อากง
อ๋อ นี่กระเป๋าไปอ๋อนี่เธอ โน่นโน่นโน่นดิสนีย์อะไรอ่ะ
ว้าว so pretty. Amazing, mommy.
อ๋อ อยากเล่นไหม
Mommy.
อยากเล่นไหม
I'm missing mommy.
Amazing Mommy อะคิดก่อนว่าจะเล่นอะไรก่อนอันดับแรก
อยากเล่นสนามก่อน
จะเอาสวนน้ำเลยเหรอ
ใช่
นี่มันเป็นห้อง connect ติดกันนะ นี่ก็คือห้อง connect อีกห้องนึง นี่โต๊ะกินข้าวใดๆ จะเป็นห้องนอนของดิดกับมาม่า ว้าว ใหญ่เลย อ่างอาบน้ำกระจก เนี่ยคือเดินทะลุออกห้างอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะ มาเล่นอยู่ชายทะเลตอนกลางคืนกันนะคะ เด็กๆก็ได้ของเล่นกัน รีวิวหน่อยค่ะ นั่นอะไรคืออะไรคะ
นั่นคือ ส่องนี่คือหานี่คือหาหอย
หาหอย อ๋อ เจอไหมคะ เจอยัง
ยัง
ต้องเดินไปเดินมาด้วยสิ
ก็สอง
ต้องเดินแล้วก็ส่องนะคะ นี่ไง นี่นี่ใช่หอยเปล่า มีไหม ส่วนทางนู้นก็กำลังเล่นแบบเด็กผู้ชาย <laughs>
โคตรผู้ชายไอ้นี่ก็ผู้หญิงมาก
โยน เล่นแตกต่างกันมากระหว่างเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง วู้โหมาทั้งหลานทั้งสองคนพร้อมกันเลยอากงอาม่า happy มาก เพราะว่ามีหลานสองคนมาพร้อมกันเลย นั่นคือคอลเลกชันอะไรอ่ะเฮียก้า
นี่ก็
นี่เก็บไว้ทำลายของเฮียนะ เฮียเขาต้องแบบเรียบร้อยอะลูก โอ้โห พี่ก้าเอามาจากบ้านเลยเหรอครับ ของสะสมของก้าเหรอ นี่ของสะสมของนี่คืออะไร
ของดิคือ
คืออะไร
อันนี้
ฮะ
คือบาร์บี้หมุน
อ๋อ คือบาร์บี้หมูคือของสะสมของลูกเหรอ
แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้
ของสะสมคือเขาต้องมีหลายอันนะ อันเนี้ยอย่างเงี้ยเฮียเขาสะสมแบบเป็นคอลเลกชันเป็นหลายอันอะ
ไม่ใช่คนที่มีลิชั่น
คอลเลกชัน Breakfast ของเขานะคะ มีเป็นโซนเด็กด้วย โอ้ มีที่ดิดกินได้ก็คือ ผลไม้เท่านั้นนะลูก เพราะว่าเราแพ้อะไร แพ้แป้งสาลีกับนมวัวใช่ไหม อันนี้คืออะไรคะ อ๋อ ไข่กินได้ เอาไข่ไหม อันนี้ข้าวผัด ว้าว ดิสนีย์ เก่งมากค่ะ ลูกต้องเรียงลำดับสิคะลูก อันไหนอันใหญ่สุด อันนั้นไม่ใช่ใหญ่สุด เอาสีเหลืองออกมาก่อน ใช่ แล้วก็เอา the pink one the pink one yes blue อันใหญ่ blue อันใหญ่ แล้วไหนอีก อันไหนใหญ่อีก ลาใส่ดู มีสีอะไรอีกคะ
เด็กบ้าง
เล็กบ้างเหรอ เห็นไหมพอเล็กก็ใส่ไม่ลงไงมันต้องเอาอันใหญ่ก่อนไงคะมี Kids Club ด้วยนะคะดีมากเลยกล้าทำอะไร กล้าทำอะไรระบายสีเหรอ กล้าเขาชอบระบายสีไหนไหนใส่ดิโอ้มีหน้ากากด้วยเหรอ ว้าวกล้าทำเองเหรอ ว้าวเฮ้ย เฮ้ยเป็นแล้วปิดระบายสีหน่อยค่ะ
ไทก้าไทก้าใส่สิคะ
กล้ามองแรง ระบายเลยลูกเร็ว
อ่า
อ่ะถอดหน้ากากก่อนจะได้ระบายได้ถนัดถนัดนะคะเลือกสีก่อนลูก อ้าวดูซิเดี๋ยวป้าอุ้มจะให้ดาวนะใครจะได้กี่ดาวกันนะ ระบายไม่ออกนอกเส้นได้10 ดาวเลยนะมาให้อยู่ในเส้นเลยนะ เก่งมากมีความตั้งใจสูงโอ้โหไม่ออกนอกเส้นเลยยอดเยี่ยมได้10 ดาวแน่ๆ Let me see Let me see ไทก้าโชว์ป้าอุ้มหน่อย ว้าว
เนี่ยเป็นอะไร เฮียเป็นอะไร อ้อ
โอ้โอ้เฮียหน่อย ถ้าเฮียเป็นอะไรสรุป
เฮโดนจ็อกเกอร์ เฮโดน จ็อกเกอร์กัด ก็
เฮียโดนโจ๊กเกอร์กัด
เลยเศร้า
เดี๋ยวก็เลยเศร้า
เดี๋ยวนี้แบบทิกเกอร์ให้
อ๋อดีแปดติ๊กเกอร์ มาหอมแก้มเฮียสักทีถึงจะได้ตื่น ตื่นไหม ตื่นยัง
กินแล้ว
เดี๋ยวสะกิดแก้มดิสะกิดแก้มเอามือไปเขี่ยแก้มมา
ให้นุ่มจังอ่ะเนี่ย ที่มีอะไรจะบอกเอ๊ะ
และหน้าเฮียนั้นตึง
ไหนร้องเพลงดีๆให้ฟังหน่อยดิ
ไหน17 นาทีก่อน
17 นาทีให้ฟังหน่อย
อ่ะ
ชีวิตนั้นที่ช้า ลอกเชิด
10 9 8 7
8 6 5 4 4 3 2 1 1 1 1 เข้า
5 <laughs> และหน้าเฮียนั้น ก็ยังคง
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it. That's never getting bounced on ya, bitch. I love some money, tripping on my money. When it's like random and go. Give me what the hell I want. Give me what the hell I want. Check the money making bank account number. That's that shit that's never getting.
อ่ะดิดิยิ้มหวาน ดิดิ ดิดิจับมือกับเฮียหน่อย โอ้หัวโดนน้ำกันใหญ่เลย <laughs>